กลับมาแล้วโอเคเรามาต่อเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วทำไมยังติดโควิด หลายคนหลายคำถามหลายความคิดนะคะบางคนก็แอนตี้วัคซีนว่าฉีดแล้ว คุณก็ยังติดอ่ะคุณก็ยังติดโควิดอ่ะ ไม่ค่ะการฉีดวัคซีนนะคะ มันจะช่วยในเรื่องสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายมากขึ้นอย่างเช่นถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนเลยแล้วคุณติดโควิดคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่โชคไม่ดีเลยคือเข้า ICU ให้ออกซิเจนคือจะทรมานมากมันลงปอดเร็วมากแต่ถ้าคุณยังมีวัคซีนอยู่ในร่างกาย1โดสหรือ2โดสก็ตามนะคะ อาการคุณก็จะดีกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดเลย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะมันจะเบาลง มากๆ Licha เราได้พูดคลิปที่แล้วแล้วว่า Licha ฉีดวัคซีนแค่โดสเดียวเพราะเนื่องจาก มีอาการแพ้ค่อนข้างรุนแรงค่ะฉีด1โดส Licha ป่วยอยู่1เดือนขยับแขนไม่ได้เลย ซึ่งพอจะมาฉีดเข็ม2ทางเจ้าหน้าที่หมอพร้อมเขาก็ไม่ให้เราฉีด เขาให้เราไปฉีดวัคซีนทางเลือกคือ Pfizer กับ moderna เท่านั้น พอเราจะฉีดวัคซีนไม่มีนู่นนี่นั่นโอเคเราก็ไม่อะไรนะโอเคไม่ฉีดก็ได้ เราก็ดูแลตัวเองอะนะคะ แล้วถามว่าโลกเนี้ยมันไม่ควรที่จะโทษกันไปโทษกันมาไม่ต้องโทษว่า กูติดจากมึงอะ มึงอะมีโควิดแล้วมาติดกูอะไรนะ อย่าไปโทษกันค่ะ ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าคนนั้น ทานวิตามินเยอะขนาดไหนก็ไม่ใช่ว่าภูมิคุ้มกันของตัวเองจะแข็งแรงด้วยเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายแล้วคุณจะไม่ติดโควิดก็ไม่เกี่ยวค่ะถ้าร่างกายคุณพักผ่อนไม่เพียงพอคุณดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อวันด้วยก็มีโอกาสได้รับไวรัสค่อนข้างง่าย ถึงแม้กระทั่งว่า Licha น่ะมีอาการออกก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย ทั้งไอทั้งตัวร้อนแต่ตรวจมาโดยตลอดคือไม่พบเชื้อ แต่สำหรับคนที่ไม่ออกอาการอะตรวจแล้วพบเชื้อก่อนเขาเลย แล้วอย่าโทษกันไปโทษกันมาเราต้องช่วยกัน ตรวจช่วยกันหมั่น ตรวจซ้ำๆ3 วันต่อครั้งก็ได้อาทิตย์ละครั้งก็ได้ช่วยกันเพื่อให้โรคเนี้ยมันหมดไป ชีวิตเราจะได้มีความสุขไม่ต้องมาหวาดระแวงเฮ้ยนี่ติดปะวะอันนี้เป็นปะวะอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆล้างมือบ่อยๆใส่แมส โอเคเราอย่าไปโทษกันว่า ติดโควิดจากมึงไม่นะคะไม่โทษกันนะทุกคนมีความสมัครใจ ที่จะเจอกันเองใช่ไหมคะ นั่นคือข้อหนึ่งแล้วก็ถามว่าโควิดน่ากลัวไหม ไม่เลยค่ะ โควิดไม่ได้น่ากลัวแต่เพียงแค่ว่า ถ้าคุณออกอาการนะมันก็จะทรมานกว่าคนอื่นเขาอย่างเช่น อย่างอาการ Licha เนี่ยไอหนักตัวร้อนมากอาเจียนเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็หายใจไม่เต็มปอดก็คือแบบเจ็บหน้าอกด้วยเวลาไอ ไม่น่ากลัวก็เหมือนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปเลยค่ะทุกคน มันก็ ไม่ได้แย่แต่เพียงแค่มันติดกันง่าย คุณเดินผ่านกันคุณก็ติดได้ คุณกินทานข้าวร่วมกันในโต๊ะเดียวกันคุณก็ติดได้ แต่บางคนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน คนหนึ่งที่เป็นแต่ทุกคนในบ้านไม่อาจจะไม่ติดก็ได้ ซึ่งอะไรก็ไม่แน่นอนแต่อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะคะ อย่าโทษกันไปโทษกันมา เป็นโควิด มันแก้ไขไม่ได้หรอกค่ะ แก้ไขเริ่มจากณวันนี้ที่คุณเป็นแล้วคุณก็ดูแลตัวเองให้มากขึ้น เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ค่ะ เราต้องเจอมันอยู่เรื่อยๆ แล้วประเทศไทยเราเนี่ย คนไทยเราอะไม่ได้ไปตรวจโควิดกันเยอะมาก วัคซีนก็ไม่ได้ฉีดกันเยอะมาก โอเค ตามนั้น แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอะไรอีกดี คลิปหน้า เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะคุยอะไรคลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามกันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาฟังคลิปหน้าต่อว่า Licha มีหลายๆเรื่องมากเลยที่อยากแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนรู้ ว่า โควิดมันไม่ได้น่ากลัวค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย